สวัสดีค่ะ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
นำบุญมาฝากนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง พระรัตนตรัยปกป้องนะคะ คุณลุงไหนบอกซิเราได้ใส่บาตรพระเมื่อเช้ากี่รูปคะ
เช้าสามลูก โอ้ต้นค่ายสามลูก
นำทีมโดยท่านประกรณ์
อ่า อ่า
แล้วก็ ถวายภัตตาหารหลวงตาฝน พระตีลงสีข้าวแล้วก็ท่านพระครูทั้งหมดหกรูปนะคะ แต่เมื่อเช้านี้ก็แค่ได้ปัดปัด ที่องค์พระปฐมแค่นั้นนะคะ เพราะว่า สงสัยพระท่านคงจะทำนะลานวัด
อ่า
เรียบร้อยไม่มีใบไม้เลย แล้วก็เลยบอก
ก็เห็นเรามาทำหรือเปล่า
เออ พระจะจะว่าโยมมาแย่งหน้าที่ของพระหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ วันนี้ป้าตาใช้เส้นทางแหลมแม่พิมพ์นะคะ เพราะว่าเขายังขุด ขุดทางกันไม่เสร็จ เดี๋ยวเราให้ดูทะเล วันนี้คุณลุงแดงจะพาไปดูทะเล ทะเล ทะเล นั้นเป็น เหมือนถิ่นของเรา เห็นไหมคะ น้ำทะเล สวยงามจริงๆเลย แต่แม่พิมพ์ใช่ไหมคะ
ใช่
วันนี้คุณลุงแดงพาป้าตามาที่นี่ แถวเนี้ยคลื่นจะแรงนะ ถ้าจับเส้นนี้ก็จะได้เห็น ชายทะเล แหลมแม่พิมพ์ แล้วก็เนี่ยเห็นไหม ร้านค้าก็ไม่เหมือนเดิมนะคุณว่าไหม
มันไม่เยอะ
อืม มัน มันไม่ได้คึกคืน เหมือนเมื่อก่อนแล้ว รถที่จอดนี่ก็จะเป็นรถของ เจ้าของซะส่วนใหญ่
เจ้าของร้าน
ของร้าน อ๋อ โชคดีมีรถบัสคันหนึ่ง นะ เวลาเห็นรถบัสแล้วก็ยินดีกับ คน
พวกแม่ค้า
เอ่อ พวกพ่อค้าแม่ค้าในชุมชนนี่จริงๆเลยนะคะ เราก็อยากให้เขาอ่ะได้ โอ้ ดูสิคุณ โอ้ จอดจอดจอด ให้เขา ได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พ่อค้าแม่ค้าแถวนี้จะได้มีรายได้ เนี่ยเขาของฟงของฝาก มาทะเลต้องกินผัดไทยทะเลดิไปกินก๋วยเตี๋ยวหมูได้ยังไงเนาะ เออ เนี่ย แล้วก็ช่วงวันหยุดนะคะ ป้าตาไม่ทราบว่าวันที่เริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เพราะวันที่ยี่สิบหกเป็นวันหยุดชดเชยใช่ไหม เอ่อ หาดแม่หาดแม่พิมพ์ มีงานนะคะ เดี๋ยวจะไปบอกอีกทีว่างานชื่องานอะไร แต่ที่รู้ๆคือ กินลมชมทะเลน่ะแน่ๆอยู่แล้ว เพราะว่ามีอาหารทะเลมาขาย ใช่ไหมคุณ
แล้วก็เริ่มมากางเต็นท์สีขาวอ่ะ
ใช่กางเต็นท์สีขาว เสียดายอ่ะ เออ ไม่ไม่ไม่เสียดายดีกว่า เพราะว่าเสาร์อาทิตย์เราไม่มาอยู่แล้ว และอีกอย่างย่านเนี้ยรถติด ใช่ไหมรถติดเออ
เยอะมาก
แล้วก็ไก่คลองหกก็จะมาพักนะคะ เอ่อหาด ที่แหลมแม่พิมพ์อ่ะ
ไปที่ไหน
แถวเนี้ยแหละ แต่เราคงไม่ได้เข้ามาหรอก เพราะว่ากว่าจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ รถไม่มีที่จอด ที่จอดรถไม่มี อู้ เห็นไหมคะ กาแฟโบราณ เมื่อกี้หนูกินขนมที่บ้านหมอเบิ้มมาสองลูกนะคะ เอ่อ ขนมอะไรนะคุณ
ใช่หงเหรอ
ไข่หงส์ แล้วก็มีไอ้ซาลาเปาทอด อย่างละลูก
อ๋อ
เพราะว่าวันนี้เขาส่งครูกันไง โอ้ เยอะเหมือนกันนะ ส่งครูวันเนี้ย ก็เลยว่า เออ อิจฉา เออ โอ้ รถคันนี้ขายแบบ ทุกอย่างเลย คุณจะกินอะไร มีหมด ส้มตรงส้มตำลูกชิ้นปิ้ง เครื่องดื่ม ไอศครีม มา ผูกขาดหมดเลย เนี่ย ทะเล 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 สวยงาม ตรงเนี้ย หาดตรงเนี้ยสั้น นะ แล้วก็คลื่นแรง นะ คนไปเล่นน้ำ มีธงแดงหรือเปล่า เนี่ยเห็นไหมคะ เขาจะมี ร่มสีขาว
เป็น
นี่ไง เข้ามาตั้งกันแล้ว เข้ามาตั้งกันแล้วเห็นไหมคะ
อ่ามาละ เริ่มมีมาละ
พรุ่งนี้มั้ง ไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่แหละ เห็นไหม ป้าตาเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะ ใครอยู่ใกล้เคียงนี่ก็มาได้เลย เอ่อ มหกรรมวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบหก ช็อปชิมแชะชิว แชะนี่ก็คือถ่ายรูปนะคะ
ไม่รู้ว่า
เนี่ยมากันได้เลย โอ้ฝั่งอันนี้คงเป็นที่จอดรถมั้งเนี่ย
ใช่
มาเลยนะคะ อยู่ อยู่ใกล้เคียงกับหาดแม่ลำพึงหรือเออหาดแม่ลำพึงก็มาเที่ยวกันได้เลยนะ มากินอาหารทะเลกัน เนี่ยเห็นไหมคะ อย่างป้าตาเรียกว่าอะไร กินลมชมทะเล เนี่ย ดูพระอาทิตย์ตก หรือใครจะอยู่ยาวจนถึงพระอาทิตย์ขึ้นก็ได้นะคุณ <laughs> เมาค้าง โอ้ อาหารไม่ใช่เฉพาะเป็นของทะเลอย่างเดียวนะคะ อาหารมีหลากหลายเลยนะ เมื่อกี้เห็นว่าอะไร เมื่อกี้มีขนมครกนะคะ หมูย่างจิ้มแจ่ว โอ้ สารพัด มีของขายที่เป็น เขาเรียกว่าของดัง ของดังในจังหวัดระยองดีกว่า นะ เราก็เป็นขอเป็นกระบอกเสียง อ๋อ แล้วที่ตลาดร้อยปีของเราก็มีนะคุณ ตลาดร้อยปี
ไม่ใช่
บ้านค่าย ไผ่ล้อม ตลาดร้อยปีไผ่ล้อมที่ แถวอำเภอบ้านค่ายนั่นก็มีนะคะ
หน้าที่ว่าการ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ใช่ไหม คิดว่านะถ้าจำไม่ผิดอันนั้นน่ะ ไปเดินดูกันได้เลยค่ะ เสาร์อาทิตย์จันทร์หรือศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์เนี่ยแหละ ไปดูได้เลยนะคะป้าตาบอกเลย อันนี้ก็เป็นเส้นทางที่ป้าตา ใช้กลับ บ้านกันทุกวันนะ คุณแดง ท้องฟ้าดีไหมคุณวันนี้ท้องฟ้าสวยงาม เวลาไปไหนที่คนเยอะๆนะป้าตาเนี่ยจะลำบาก เขาเรียกว่าหายใจ หายใจไม่ทั่วท้อง แล้วก็พอหายใจไม่ทั่วท้องก็ อาการของบ้านหมุน คลื่นไส้อาเจียนก็จะตามมาเลยแหละ บางทีก็ อยากไปเที่ยวเหมือนกันนะ แต่ก็ได้แค่นั่งรถเที่ยวนะ ไปในที่ที่ทำไมคุณลุงแดง เออ ไม่ค่อยมีคนอย่างเงี้ย ถึงจะไปได้ แล้วก็ต้องพกอะไร พกยาเหลือง เอาไว้ป้ายจมูก คุณลุงแดงก็พกยาอะไรคะ
ไม่ต้อง
ยาดม <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ อุปกรณ์ของ ของคนชราแล้วนะ
ใจโล่งดี
อืม ยาเหลืองของป้าตาก็ ยัดใส่จมูก แปะอยู่ที่อะไรนะ แมส ก็เลยหายใจทั่วท้องหน่อย เช้าเช้าเวลาไปนั่นน่ะ เอ่อ ใส่บาตร ป้าตาไม่ต้องใส่แมส เพราะว่าป้าตายืนห่างพระ แต่คุณลุงแดงต้องใส่แมส เพราะว่าพระท่าน ท่านให้พรไง เพราะนั้นป้าตาไม่ต้อง แล้วก็อากาศก็เรียกว่า แต่ถ้าเราไปเจอชุมชนที่ป้าตาจะต้องพูดคุยด้วยเนี่ย ป้าตาก็จะใส่แมส เห็นไหมคะ ข้างหน้าเราก็จะเห็นยอดโบสถ์สีขาวนะคะ นั่นก็คือวัด วัดอะไรคุณลุงแดง
รถลงสวาย
วัด รงสวัยนะคะ
ลงสวาย
เห็นไหมคะ เนี่ย สีขาว งามอารามตาเลย นี่ เนี่ยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ตั้งแต่เช้า จนถึงตรงนี้ก็ เที่ยงสิบเก้านาทีแล้วนะคะ เนี่ยคือช่วงเวลาที่ป้าตากับคุณลุงแดง ได้ใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกใช่ไหมคุณลุง นะแล้วก็นี่ก็จะกลับไปบ้าน ถ้าชอบดูชีวิตของป้าตากับคุณลุงแดงนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเราด้วยนะ จะได้รู้ว่าเราสองคนยังมีความเป็นอยู่ มีชีวิต ยังมีชีวิตอยู่ ยังมีความสุขในโลกปัจจุบัน ที่เราหาได้ใช่ไหมคุณลุงแดง
อ่า
สร้างศีลทานภาวนา ไม่ต้องทำมาก แต่ให้ทำบ่อยๆ แค่นี้เองนะคะสำหรับวันนี้ป้าตากับคุณลุงแดงก็ต้องกล่าวคำว่า เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมทานอาหารเที่ยงกันนะ